สวัสดีค่ะ ในหัวข้อที่ว่า ใครที่จะเป็นฝ่ายรุกเดินหน้าเข้ามาจีบคุณ ค่ะการดูดวงนี้นะคะเป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ มาดูนะคะว่ามีพลังงานใดบ้างที่เกี่ยวข้องอาจจะเป็นลัคนาราศีคุณหรือเขาได้นะคะ ขออนุญาตดูนะคะ นักษัตรฉลู นักษัตรละกา สวัสดีค่ะ นักษัตรมสิงห์ ราศีเมษ นักษัตรจอ ราศีเมถุน ราศีกุม นักษัตร กระต่ายนะคะ ราศีพฤษภ นักษัตรขานฝนตกแล้วนะคะ ราศี กัน เสียงไม่รู้ว่าจะ ได้ยินมากน้อยขนาดไหน ฝนตกแล้วนะ มาดูนะคะว่าใครที่จะเป็นฝ่ายรุกเดินหน้าเข้ามาจีบคุณนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะช่วยกด เก้าเก้า นะ พลังงานเป็นแบบโดยรวมเป็น vice versa ได้ สลับพลังงานได้ อาจจะเป็นพลังงานคุณเองก็ได้นะ ที่กำลังจะเดินหน้าเข้าไปจีบ ใครบางคนที่อยู่ในใจของคุณอยู่นะ ขออนุญาตดูนะคะ The Moon อัศวินเหรียญ สามไม้ ห้าถ้วย ใครนะคะที่จะเดินหน้าเข้ามาจีบคุณนะ เป็นฝ่ายรุกนะ อ่ะ สี่ใบ ขออีกใบหนึ่ง สามถ้วย ใครคนนี้นะอาจจะเป็นเพื่อนของคุณได้นะคะ หรือว่าเป็นคนที่เจอกันในงานปาร์ตี้งานสังสรรค์ได้ หรือว่าเป็นเพื่อนของเพื่อน หรือว่าเพื่อนที่ทำงานได้ หรือว่าเจองานเจอกันในงาน คอนเสิร์ตได้นะคะ เป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่ชอบเข้าสังคม เป็นคนที่มีเพื่อนมาก เป็นคนที่สนุกสนาน เป็นคนที่เฮฮานะคะ เขาคนนี้นะคะ อาจจะ คิดมากกังวลใจเรื่องราวของคุณอยู่ The Moon เนี่ย เวลามืดๆค่ำๆเนี่ย เขาก็อาจจะคิดถึงคุณนะคะ คุณและเขาอาจจะอยู่ไกลกันได้นะ บางท่านอาจจะมีระยะห่างด้านความสัมพันธ์ เขา กังวลใจนะ เหมือนความกลัวว่าจะมีคนมาแย่งคุณไปได้นะ ตอนนี้คุณอาจจะดูเฉิดฉายดูดีนะในสายตาของเขานะ เขาตอนนี้ก็อาจจะเป็นคนที่มีประเด็นกับคุณได้ถ้วย มีปัญหากัน มีความไม่เข้าใจกัน ตอนนี้เขา เขาเศร้า เขาเสียใจนะ กับเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมา เขาอาจจะเคยตัดสินใจอะไรผิดพลาดไปได้นะคะ มีน้ำตาได้นะ ในบางท่านคือเสียใจนะ ร้องไห้ด้วยนะคะ คือเขาคนนี้อาจจะอยู่ไกลกับคุณนะ ต่างประเทศต่างแดนได้นะ มีระยะห่าง ระยะห่างด้านความสัมพันธ์ เขาอาจจะเฝ้าส่องเฝ้ามองคุณอยู่ตามสื่อออนไลน์ต่างๆได้นะ เขามีความมั่นคงกับคุณนะคะ Nine of Pentacles คือคอยส่อง คอยมองคุณอาจจะส่องนานแล้วก็ได้นะคะ อยากรู้เรื่องราวของคุณว่าคุณเป็นยังไงนะคะ The Magician Page of Wands Nine of Swords King of Wands แปดไม้ เขาคนนี้นะเหมือนได้รู้แล้วนะ ได้รู้หัวใจตนเองแล้ว ได้ตื่นรู้ทางความคิดความรู้สึกของเขาแล้วนะว่าคุณเป็นคนที่มีค่ามีความหมายสำหรับเขา เหมือนอาจจะได้เข้าใจความรู้สึกของตนเองแล้วนะ หากบางท่านที่แบบนิ่งเงียบกันไป มีปัญหากัน มีประเด็นกัน มีความไม่เข้าใจกันนะ ตอนนี้เหมือนเขากำลังคิดหาวิธี หรือหาวิถีทางที่จะเข้ามาหาคุณอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะ เขาคนนี้นะเนี่ยมีความคิดมากกังวลใจนะ เหมือนอาจจะหันหลังให้คุณไปนะ แต่ว่าใจเขาก็ไม่ได้อยู่กับเนื้อกับตัวนะคะ ใจไปอยู่กับคุณนะคะ ตอนนี้ ถึงแม้อาจจะไม่พูดไม่คุยกันก็ตาม เขาอาจจะเป็นคนนะ King of Wands อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการได้มีความเป็นผู้นำ ถึงแม้เขาอาจจะดูนิ่งๆนะคะ แต่ในใจเนี่ยเขาคิดเรื่องราวของคุณนะ ร้อยแปดพันเก้า นะ Nine of Swords นะ อยากจะแบบทำบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ เขารู้ว่าอาจจะมีคนเข้าหาคุณมากมายนะ เขาก็พร้อมที่จะ ฝ่าฟันอุปสรรคนะพร้อมที่จะเนี่ยใครมาขวางหน้าเขาพร้อมเอา เอาอาวุธออกมานะคะแล้วก็เพื่อที่จะ อยากจะเอาชนะใจคุณนะพร้อมที่จะลุยนะในความสัมพันธ์ครั้งนี้แปดไม้คุณคือเป้าหมายของเขานะคุณเป็นสิ่งที่เขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์นะในเขาเหนี่ยวไกและพร้อมที่จะทำบางสิ่งบางอย่าง หรืออยากจะมีการ take action เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะ
ก่อนหน้านี้ แต่ตอนนี้เขาอยากจะรวบรวมพลังรวบรวมความกล้าที่จะแสดงออกให้คุณได้รู้นะคะว่าเขาอยากจะเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณอยากจะมามาพัวพันในชีวิตคุณเขาคนนี้เป็นคนรูปร่างหน้าตา
เดี๋ยวสักครู่นะ แนว แนวสด The High Priestess Nine of Wands Page of Wands นะคะพลังงานนะ ใครที่กำลังจะเดินหน้าเข้ามารุกเข้ามาจีบคุณนะคะ จะบอกว่าตอนนี้คุณเป็น The High Priestess คุณดูดีมีเสน่ห์นะคะ ตอนนี้คุณเตรียมนะ เพราะว่ามีผู้คนจับจ้องคุณมากมายนะ Page of Wands Nine of Wands แล้วก็ Nine of Swords แล้วก็ Nine of Cups นะ เข้ามาทุกทิศทุกทาง นะคะ ตอนนี้จะมีผู้คนนะที่รู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์ในสายตาของเขานะ เขาจะมีการ take action เกิดขึ้นนะ ไล่ลำดับก่อนแล้วกันนะ <laughs> เยอะจัดนะคะ คือ Page of Wands นะ เขาคนนี้เป็นคนที่มี passion กับคุณ อาจจะอายุน้อยกว่าคุณได้นะ มีความเป็นเด็กอยู่ในตัว เขาแอบส่องแอบมองคุณอยู่นานแล้วนะ พร้อมที่จะไฟแล้วนะคะ ถือถืออาวุธมาแล้วนะ เขารู้ว่ามีคนเข้าหาคุณมากมายนะ พร้อมที่จะออกรบนะตอนนี้ แล้วก็คนนี้นะก็เป็นคนที่ทำงานเก่งนะ เป็นคนที่มีความมุ่งมั่น เป็นคนที่มีความตั้งใจนะ อันนี้ก็มีตำแหน่งมีหน้าที่นะ เป็นคนที่จะลุยในความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้วนะคะ ส่วนคนนี้นะ Nine of Cups นะ เป็นมีเสน่ห์นะ เป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีบุคลิกดีนะคะ ดูแลตัวเองแต่งตัวดีนะ พร้อมที่จะเดินหน้าเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้วเช่นกันนะ ส่วนคนนี้นะคะ <laughs> Nine of Swords นะคะ เป็นคนที่ พร้อมนะคะ พร้อมติดปีกบินแล้วนะคะตอนนี้นะติดปีกบิน พร้อมมากนะในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาอาจจะเป็นคนที่ชัดเจนนะ มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจนะ พร้อมที่จะกระโจนเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ จะบอกว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลา so hot ของคุณแล้วนะ ที่จะมีคนเข้ามาหาคุณนะคะ อย่างน้อยก็ไม่ต่ำกว่าสองคนได้นะคะ แต่ในนี้ก็คืออาจจะ คือแล้วแต่บางท่านนะคะ แล้วแต่ว่า คือพลังงานเป็นพลังงานโดยรวมนะ The Chariot Devil เจ็ดถ้วย Two of Cups Six of Pentacles คือมี มีหนึ่งในนั้นแล้วกันนะ เพราะว่าเราไม่รู้นะว่า คือเขาก็ Seven of Cups เลยนะ ฝัน ฝันไปไกลนะคะ แล้วก็ฝันว่าอยากจะมีความมั่นคงกับคุณนะ คุณเป็นเหมือนกับ อยากจะเป็นคนที่ใช้ชีวิตคู่ร่วมกับคุณเลยก็ได้นะ มี มีบ้าน มีรถนะ อยู่เป็นแบบครอบครัวนะ เป็นคนที่อยู่เคียงข้างกับเขาเลยนะคะ เขาคนนี้ได้รู้แล้วว่าเขารักคุณนะ Two of Cups นะ อยากจะสานสัมพันธ์นะ ได้รู้หัวใจตนเองแล้วว่าคุณเป็นคนที่ใช่ คุณเป็นคนที่เขาอยากจะดูแล อยากจะปกป้อง คุณเป็นคนน่ารักในสายตาเขานะ น่าทะนุถนอมนะ แล้วก็อยากจะเดินหน้าเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้ หรือเขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่ชอบเดินทาง ชอบท่องเที่ยวได้นะ ไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่ เอ่อ ไม่ทุกวันนะคะ แล้วแต่นะว่าว่างไหนนะ เขาคนนี้นะ แอบมีความหึง มีความหวงคุณดะ คุณด้วยนะคะ เวลาเหมือนกับส่องมองคุณแล้วแบบมีคนให้ความสนใจคุณ หรือว่ามีคนแบบกดไลค์ คอมเมนต์คุณ หรือว่าต่างๆ หรือเข้ามาจีบคุณอะไรต่างๆเนี่ย ที่เขาอาจจะสามารถรับรู้ได้นะในตัวตนของคุณ เขาก็รู้สึกหึง รู้สึกหวงคุณนะคะ ไม่อยากให้ใครใกล้คุณนะ แล้วก็ไม่อยากให้คุณใกล้ใครนะ ตอนนี้เขาคนนี้ก็เหมือนกับ เขาอาจจะเป็นคนที่ชอบบริจาคนะคะอาจจะเคย สร้างเหมือนกับ ตั้ง ตู้บริจาคอะไรสักอย่างได้นะเป็นแบบ เป็น สะพานบุญ ต้นบุญอะไรสักอย่างได้หรือว่าอาจจะบริจาคตามตู้ วัดต่างๆได้แต่ละท่านนะไม่เหมือนกัน มาดูสุภาษิตเรากันดีกว่านะคะว่า ความรู้สึกของเขาเนี่ยรู้สึกยังไงกับคุณนะไม่ค่อยได้ใช้นะสำรับนี้ เพราะว่าต้องใช้จินตนาการเหนือความรู้ เห็นกงจักรเป็นดอกบัว น้ำลดตอผุด เข้าด้ายเข้าเข็ม คางคกขึ้นวอ บินพ่อขางหนู ขออีกใบ ยื่นหูยื่นแมว เขารู้นะคะว่า ก่อนหน้าเนี่ยการที่เขาอาจจะนิ่งเฉยใส่คุณหรือว่าอะไรไปสักอย่างคือมันเหมือนกับเขาอาจจะเคยแบบตัดสินใจอะไรผิดพลาดมองผิดพลาดไปหมดเลยนะจาก จากสิ่งที่แบบ สิ่งมันสิ่งที่ไม่ดีมองเป็นสิ่งดีหรืออะไรบางอย่างที่เขาเคยตัดสินใจผิดพลาดไปในความสัมพันธ์ครั้งก่อนนะคะ ครั้งก่อนที่เกี่ยวกับคุณนะคะ น้ำลดตอผุดก็คือ คือคุณและเขาน่ะในสถานะอาจจะเหมือนกับนิ่งกันไปแล้วไม่พูดไม่คุยกันแล้วนะคะ คือก่อนหน้าที่มีคุณอยู่ในตอนนั้นเนี่ยเขาอาจจะยังไม่รู้สึกอะไรนะในความรู้สึกของเขาแต่เมื่อคุณได้หันหลังจากเขาไปนะก็ เหมือนกับการที่ น้ำมันลดลง <laughs> ก็คือเหมือนกับช่วงเวลาที่ไม่มีคุณแล้วน่ะน้ำลดตอผุดก็ได้รู้แล้วนะคะว่าการที่ไม่มีคุณนะคะมัน มันได้เห็นบางสิ่งบางอย่าง เกิดขึ้นนะคะก็คือ ได้เห็นความชัดเจนในจิตใจของเขาเกิดขึ้นว่าคุณเป็นคนที่ มีความหมายมีค่ามีความสำคัญสำหรับเขานะคะ คือ ต้องแบบว่านิ่งเงียบกันไปก่อนนะถึงได้รู้หัวใจตนเองนะน้ำลดตอผุดนะคะ ยื่นหูยื่นแมวเนี่ย คือเขาอาจจะรู้สึกว่า จริง ๆ แล้วคุณทำบางสิ่งบางอย่างให้เขามาค่อนข้างมากแล้ว แล้วคุณก็หยุดไปนะ แต่เนี่ยในใจเขาเนี่ยยังรู้สึกว่า ก็เหมือนกับคนละครึ่ง <chuckles> คนละครึ่งอะ คือคนละ คนละครึ่งเหมือนกับเขาก็ยังมีความกล้าๆกลัวๆนะในความสัมพันธ์ อาจจะยังแบบกลัวเสียเปรียบหรือเปล่า หรือกลัวจะแบบให้ใจเกินไปแล้วแบบ กลัวหน้าแตกไหมอะไรอย่างเงี้ย มีความรู้สึกยึกยักยึกยักอยู่นะในความรู้สึกของเขา ยังแบบ แบบขอคนละครึ่งละกัน ยื่นหูยื่นแมวนะคะ คือแบบไม่อยากจะเสียเปรียบในความสัมพันธ์นะคะ ในความรู้สึกของเขาตอนนี้ ดินพอกหางหมูนะ แต่มันเหมือนว่าการที่เขาไม่ทำอะไรเลยเนี่ย มันก็ เขาก็ทำ ทำให้เขาได้รู้แล้วว่า มันก็ทำให้เป็นสิ่งที่สะสมมากขึ้นมากขึ้นนะคะ มันก็อาจจะไม่ดีต่อตัวเขาได้นะ หากปล่อยให้ความสัมพันธ์มันนิ่งๆไปมากกว่านี้นะคะ เขาอาจจะมีความกลัวว่าอาจจะสูญเสียคุณไปได้ คางคกขึ้นวอเนี่ยก็คือเหมือนแบบว่า เขาก็อยากจะมีอะไรคืบหน้าในความสัมพันธ์ครั้งนี้บ้างนะคะ ซึ่งก่อนหน้านั้นน่ะอาจจะไม่ได้คิดนะ แต่ว่าเมื่อคุณและเขาหันหลังกันไปเนี่ย ก็ได้รู้แล้วว่าคุณเป็นคนที่มีค่าสำหรับเขา ช่วงเวลานี้นะ เป็นช่วงเวลาสำคัญสำหรับเขา เข้าด้ายเข้าเข็มนะ พร้อมที่จะต้องแบบต้องทำบางสิ่งบางอย่างแล้วนะคะ มันเป็นช่วงเวลาสำคัญที่เขาจะต้องมีการตัดสินใจเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ นี่คือที่มานะคะของจินตนาการเหนือกว่าความรู้ ต้องมีสมาธิ พื้นที่แห่งปัญญา ลงมือทำ ต่อสู้ กลืนกิน ตอนนี้นะเรื่องราวของคุณนะทำให้เขาเนี่ยคิดมากกังวลใจนะไม่เป็นตัวของตัวเองนะรู้สึกว่ามันมีอิทธิพลนะต่อความรู้สึกของเขานะในช่วงเวลานี้นะคะ เหมือนเขาว่า เขาจะต้องแบบสู้หรือว่าต้องทำบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้วนะคะ จะอยู่นิ่งเฉยไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าเขาก็กลัวที่จะสูญเสียคุณไปนะคะ บางท่านอาจจะมีการขอพรจากองค์พระพิฆเนศได้นะ พื้นที่แห่งปัญญานะคะ คุณหรือเขาอาจจะเหมือนกับ เป็นคนที่มีเซนส์มีลางมีลางสังหรณ์ มีการนั่งสมาธิเกิดขึ้นนะคะ หรือเป็นคนที่แบบมีตาที่สามสัมผัส รับรู้เห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าได้ หรือตอนนี้เขากำลังคิดเกี่ยวกับเรื่องของคุณนะกำลังแบบต้องใช้สมาธิ นะเพื่อที่จะทำบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ครั้งนี้ และจะมีการ take take action เกิดขึ้นหรือว่าลงมือ ทำนะในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาจะเดินหน้า เข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้วนะคะ แสงแห่งชีวิต ประสบความสำเร็จ รุนแรง เปิดใจ ติดอยู่ที่ใจ ขออีกใบ เบื่อหน่าย เหมือนคุณเป็นแสงสว่างแห่งชีวิตของเขานะ คุณ มอบสิ่งดีๆให้กับเขานะ ให้เขาได้มองเห็นสิ่งดีๆ หรือ มีพลังงานบวกๆนะ ที่ทำให้เขาสามารถต่อสู้กับชีวิตต่างๆไปได้นะคะ มีพลังงานหรือแรงบันดาลใจนะ ในการที่ได้รู้จักกับคุณ การที่ เขานะ อาจจะไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับคุณมาก่อนนะ มีความรุนแรง มีความชัดเจน มีความรู้สึกแบบ พิเศษนะ เวลาได้อยู่ใกล้กับคุณ แต่การที่แบบ เหมือนเขาก็ ติดอยู่ที่ใจปัญหาต่างๆ เรื่องราวอะไรต่างๆ เกี่ยวกับคุณนะ ทำให้เขาเนี่ย คิดมากนะ แล้วก็มีความเศร้าใจนะ ในการที่เขาอาจจะเคยตัดสินใจอะไรผิดพลาดไปในความสัมพันธ์ครั้งก่อน ตอนนี้เขาอยากจะมาง้อขอคืนดีกับคุณแล้วนะคะ แต่เขาอยากจะให้คุณเปิดใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาอยากจะให้คุณเลือกเขานะ หรือว่าอยากให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ประสบความสำเร็จนะคะ ดูนะคะว่าไพ่จิ๋วนะเขาอยากจะบอกอะไรนะ ไพ่เล็กนะจับด้านไหนก็คือเท่านั้นเลยนะคะ สี่ใบ แปดดาบ เจ็ด เจ็ดไม้ The Moon Page of Cups เหมือนก่อนหน้านี้นะคะ คือความสัมพันธ์อาจจะมีการ เจ็ดไม้ มีการบล็อกกันไป ปิดกั้นความรู้สึกกัน เขาอาจจะเคยปฏิเสธความรู้สึกของตนเองในอดีตครั้งก่อนนะคะ เหมือนกับหนีใจตนเอง หากเป็น soul connect กันเนี่ย ก็คือเหมือนช่วงเวลานั้นเนี่ยเขา เขาอยู่ในช่วงของการ หนีใจตนเองนะคะ เป็นช่วงของการ separate ระหว่างคุณกับเขานะ เป็นการช่วงเวลาของการแยกย้ายกันนะ คือเขาก็เหมือนกับปิดกั้นตนเอง นะ แต่พอปิดกั้นตนเองเนี่ย มีการหันหลังให้กันไป ไม่พูดไม่คุยกันเนี่ย พอแท้ แท้ แท้ที่จริงแล้วเนี่ย ในใจจริงๆแล้วเนี่ย เขาก็ยังคงคิดถึงคุณอยู่เป็นแปดไม้นะ เวลาที่ไม่มีคุณจริงๆแล้วเนี่ย เขารู้สึกคิดถึงไม่สามารถนำคุณออกจากความคิดความรู้สึกของเขาไปได้นะคะ กังวลใจ The Moon มืดๆค่ำๆก็กังวลใจคิดมาก มองดวงจันทร์ก็เห็นเป็นหน้าคุณนะคะ หรือว่าคิดถึง สิ่งต่างๆที่คุณและเขาเคยมีความทรงจำดีๆร่วมกัน เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณ Page of Cups นะ อยากจะเริ่มต้นใหม่ หรือในบางท่านเขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณได้นะคะ อยากจะมามอบความรักความสุขดีใหม่กับคุณนะคะ อยากจะ เปลี่ยนแปลงตัวเองนะ แล้วก็มาเริ่มใหม่ แต่เขาอาจจะแบบเคยผิดพลาดไปนะ แต่ตอนนี้เขาได้รู้หัวใจตนเองแล้วว่าคุณเป็นคนที่มีค่า มีความหมายสำหรับเขานะคะ ก่อนนอนคืนนี้นะมาฟังนะคะว่าเขาอยากให้คุณฟังเพลงอะไรแทนความรู้สึกของเขา อาจจะมีข้อความบทความหรือบางสิ่งบางอย่างที่เป็นความรู้สึกของเขาในตอนนี้นะ สามใบนะ ใจฉันเป็นของเธอนะ ของคุณบอย พีซเมเกอร์นะ รักได้เปล่านะ <chuckles> รักได้เปล่า ข้างๆหัวใจนะคะ ของคุณกันนภัทรนะ สามเพลงนะคะ ข้างๆหัวใจรักได้เปล่า แล้วก็ใจฉันเป็นของของเธอนะ ของคุณบอย พีซเมเกอร์ สามเพลงนี้นะคะ ลองไปเปิดฟังนะ อาจจะมีข้อความบทความแทนความรู้สึกของเขาได้นะคะ ค่ะ ก็ขอบคุณนะสำหรับการรับชม หากท่านใดเพิ่งผ่านมาฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ